และนี่คือ ไอ ดี หลักครับผม Player of the Week ตัวแรกสุดของ ไอ ดี หลักครับ เนมา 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 ลีกเอิง โอ้โห มาถึงญี่ปุ่นเลย โอ้จะร้องไห้ เอียนากะ ไปผมลุย และนี่คือ Player Player of the Week ตัวที่สองนะครับ มาหน่อย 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 ลีกเอิง อังกฤษ สี่ดาว เนลสัน สิบไปลุย ไปผมขอเป็น Player of the Week ตัวที่สามครับผม เนมา โอ้อิตาลีครับ ห้าดาว ต้องลุ้นว่าจะเป็น กองหลังหรือเปล่า อ้าว เป็นโอซิเมนครับผมมาแล้ว มาแล้วครับ โอซิเมนครับ เรียบร้อยครับ จัดไป ไปเลยแล้วกันครับ ลุย
นิคมสารสมทบทุนมาม่า เดือนนี้
Player of the Week ตัวที่สี่ ไอ ดี หลักครับผม ขอเป็นมาเน่กับเนมานะครับ มาเน่ก็ได้เนมาก็ได้ โอ้โห อังกฤษอีกแล้ว ห้าดาว มาเน่ดี โอ้กำลังลุ้นมาเน่เลย โอ้โห เรียบร้อยครับ เต็มๆฮะ ดี เค อาร์ <laughs> ไปครับผมลุย และ อ้าวค้าง เฮ้ยค้าง เอาแล้วเนมาแน่นอนอย่างนี้ และนี่คือ Player of the Week ตัวแรกสุดครับผม Player of the Week ตัวแรกสุด มาหน่อย ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส
อนุสรณ์ขวามือเชนเจอร์สมทบทุนมาม่าเดือนนี้
อุ้ยอิตาลีครับ ห้าดาว ใครวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ฝรั่งเป็นอิตาลีห้าดาวก็เป็นอินเตอร์มิลานครับ เบอร์หกแบบนี้ กองหลังแน่นอนครับ เป็นเดอะไฟครับผม เรียบร้อย อ้าว แล้วทำไมมันมาออก ไอ ดี รองไง หน่อยมาหน่อย และนี่คือ Player of the Week ตัวที่สองครับ ฝรั่งเศสลีกเอิงลีกเอิงลีกเอิงอุยอิตาลีอีกแล้ว ห้าดาว เอาแล้ว สูตรนี้ห้าดาวรัวๆแล้วเป็นเบอร์เก้าครับผม โอ้มาแล้วครับโอซิมเฮน วู้ฮู้ จัดไป โอ้ปูซิเมนมาแล้ว ลุย หายไปแล้วฝากหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับมาแล้วครับ Player of the Week ตัวที่สามครับผม มาเน่เนมามาเน่เนมา ลิกเอิง ห้าดาว และเขาก็คือเบอร์สามเอ้าใครวะเนี่ย ไม่ใช่เนมาเหรอ โอ้โหเป็น โอ้ตัวนี้เป็นตัวหลอกอีกตัวหนึ่ง อยู่ในลีกเดียวกับเนมาครับตัวนี้ โอ้ห้าดาวครับผมไปลุย หัวใจรัวๆมาหน่อยลุ้นเนมามาแน่ครับผม มาแน่เนมามาแน่เอ้า ใช่ปะวะ ลีกเอิงลีกเอิง อุ้ยอิตาลีอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม <laughs> เออแม่งข้ามไม่จริงว่ะแต่ข้ามไปข้างล่างนะ มันข้ามลงข้างล่างเลยอ่ะมันไม่ข้ามขึ้นข้างบนเนี่ย <laughs> เรียบร้อยครับผมสามดาวครับดีเจดิจินะฮะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ